สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดง วันอาทิตย์นะคะ วันแห่งความโชคดีนะคะ ทุกๆวันคือวันโชคดี วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้ใครซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูก ใครไม่ซื้อก็ขอให้ถูกเช่นเดียวกันนะคะ อ้าว ไม่ซื้อแล้วจะถูกได้ไงครูหนิงนะคะ ก็ได้รับเงินฟ้าประทานนะคะ ได้รับ เงินเสน่หานะคะ ได้รับของฟรีนั่นเองค่ะ ได้รับสิ่งที่ เราคู่ควรนะคะที่จะได้รับนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะ วันนี้ก็มาในเวลานะคะ8โมงนะคะใกล้จะ3โมงนะคะ ก็รีบเร่งนะคะที่จะเคลียร์ตัวเองนะคะแล้วก็มาเจอกับพี่ๆน้องๆนะคะ มาบอกว่าพี่ๆน้องๆวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้านะคะ วันนี้ยิ้มแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ออกกำลังกายแล้วหรือยังนะคะวันนี้มีความสุขสดชื่นนะคะเบิกบานใจแล้วหรือยังนะคะถ้ายังต้องปรับเปลี่ยนพลังงานที่ดีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะเราจะได้โชคดีนะคะ คนที่โชคดีนะคะเขามักมีรอยยิ้มนะคะมีความสุขอยู่เสมอนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับนะคะสิ่งรอบตัวรอบข้างของเรานะคะเราคงต้องยังนะคะยังคงต้องมีความสุขนะคะแล้วก็นะคะรักตัวเองทุกวันนะคะ <coughs> เวลาที่ <coughs> ขออภัยนะคะเวลาที่เรา <coughs> จะทำอะไรดีๆนะคะแน่นอนค่ะอุปสรรคนะคะมันก็เป็นมารที่จะคอยขัดขวางเราเนาะก็นั่นเวลาที่เราได้ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ให้ทำต่อไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรายังต้องทำต่อไปนะครูหนิงเป็นกำลังใจให้นะคะคุณทำได้นะคะคุณผ่านสบายคุณนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ <coughs> เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะใครแชร์ออกไปก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทำอะไรก็สำเร็จนะคะเงินเข้ารัวๆนะคะเข้ากี่หลักดีคะ5หลัก6หลักหรือ8หลักนะคะก็ขอให้นะคะ เป็นดังใจที่ปรารถนานะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านสบายนะคะครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ <coughs> วันนี้ก็มีอะไรที่ต้องเคลียร์หลายๆอย่างเลยค่ะก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ที่อยากทำอะไรให้มันรวดเร็วนะคะกว่านี้นะคะแต่ก็เรามีอะไรที่ต้องเคลียร์นะคะก็เคลียร์ตัวเองเคลียร์ร่างกายเคลียร์จิตใจนะคะก็ต้องทำนะคะ ก็ต้องเอาชนะให้ได้นะคะเวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีนะคะให้เอาชนะด้วยความดีเอาชนะ ความไม่ดีด้วยความดีนะคะเอาชนะความขี้เกียจด้วยความขยันนะคะแล้วก็ความขยันความอดทนความเพียรพยายามนะคะ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยสักอย่างเดียวนะคะได้รับสิ่งที่เราต้องการประสบความสำเร็จนะคะโชคดีนะคะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะถ้าทุกอย่างนะคะมันทำได้ง่ายนะคะมันก็มีแต่คนที่เขาเรียกว่าสำเร็จสมหวังนะคะทุกอย่างนะคะทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็มีความที่ มีความสมดุลใช่ไหมคะมีได้มีไม่ได้มีเสียนะคะมีนะคะ ได้รับนะคะมีจากนะคะแล้วก็มีเกิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีความสมดุลนะของธรรมชาติเกิดขึ้นเนาะนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงแบ่งปันฟรีนะคะก็มีเวลาอยู่นะคะไม่นานนะคะ ขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะขอบคุณเทวดานะคะนางฟ้าขอบคุณเศรษฐีใจบุญทุกท่านที่ช่วยครูหนิงแชร์แบ่งปันในทุกๆวันเป็นกำลังใจให้ครูหนิงทุกวันเลยนะคะวันนี้ก็ใส่เสื้อตรีมสีแดงนะคะก็สีแดงนะคะสดชื่นแจ่มใสมีพลังนะคะแล้วก็เติมพลังให้กับตัวเองทุกวันเนาะวันนี้แบ่งปันฟรีค่ะ3เคล็ดลับเป็นคนพิเศษรับโชคดีพิเศษนะคะเป็นคนพิเศษรับโชคดีพิเศษ Live ประจำวันที่16พฤษภาคม2564ค่ะข้อที่1ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องมีความสุขต้องรักตัวเองทุกวันนะคะข้อที่2นะคะให้อภัยข้อที่3เชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จนะคะเราอยากโชคดีแบบพิเศษไหมนะคะอยากโชคดีแบบถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่นะคะ12ล้านหรือ6ล้านหรือนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบพิเศษก็ต้องเป็นคนที่พิเศษนะคะข้อที่1ค่ะคนที่พิเศษคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีคนที่มีบุญนะคะคนที่นะคะคิดดีพูดดีทำความดีนะคนที่รักตัวเองก็จะทำได้นะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะต้องมีความสุขต้องรักตัวเองทุกวันเพราะนี่แหละค่ะมันเป็นพลังพิเศษนะคะ เป็นพลังพิเศษที่คนธรรมดาจะทำไม่ได้นะคะเวลาที่เจอเช้ามานะคะตื่นมาโอ้ยทำไมอากาศร้อนจังเลยนะคะไม่อยากทำละงานที่ตั้งใจงานที่วางแผนนะคะว่าจะทำอันนั้นวันทำอันนี้นะคะน้ำไม่ไหลเนี่ยไฟไม่มาเนี่ยไม่ทำละนะคะล้มเลิกความตั้งใจนะคะ เช้านี้บ้านคุณหญิงก็น้ำไม่ไหลนะคะก็นั่นแหละค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะคะก็ยังต้องมีความสุขรับผิดชอบความสุขของตัวเรานะคะรับผิดชอบความสุขของตัวเองรับผิดชอบรอยยิ้มนะคะรับผิดชอบนะคะการออกกำลังกายการดื่มน้ำเยอะๆตื่นมาดื่มน้ำเปล่าเลยค่ะ 1-2 แก้วนะคะเพื่อกระตุ้นระบบขับถ่ายให้เลือดไหลเวียนดีใครที่นอนดึกนะคะใครที่ตื่นนะคะไม่เช้านะคะก็ควรที่จะดื่มให้เยอะๆนะคะ 1.5 ลิตรขึ้นไปนะคะไม่อยากดื่มก็ต้องดื่มนะคะใครบอกว่านะคะ ไม่หิวหรอกไม่ดื่มนะคะร่างกายเขาพูดไม่ได้แต่ร่างกายเขาต้องการนะคะร่างกายเราประกอบไปด้วยน้ำ 70% สังเกตไหมเวลาที่ อากาศร้อนๆเราทำไมกระหายน้ำเพราะว่าร่างกายต้องการน้ำนะคะ สังเกตไหมเวลาที่ เหงื่อออกเยอะๆนะคะ <coughs> เราทำไมต้องดื่มน้ำเพราะว่าร่างกายมันขาดน้ำแต่อย่ารอให้ มันถึงขนาดนั้นเลยนะคะไม่อยากดื่มก็ต้องดื่มนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็กินอาหารให้ตรงเวลากินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะกินอาหารที่มันย่อยง่ายนะคะมนุษย์เราเป็นฟันตัดนะคะอะไรที่มันย่อยง่ายก็จำพวก ผักผลไม้ใช่ไหมคะสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะกุ้งหอยปูปลานะคะเป็ดไก่นะคะอะไรที่เราเคี้ยวได้ง่ายๆย่อยง่ายนะคะมันดีต่อสุขภาพนะคะ <coughs> แล้วก็นอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะคะจัดเวลาออกกำลังกายวันละ15นาทีวันละ20นาทีวันละครึ่งชั่วโมงนะคะเอาที่เราสะดวกเอาที่เราไหวเอาที่เรานะคะพอถ้าเราไม่ไหวมันก็จะเกิดอาการแบบบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะเมื่อยล้าเกิดขึ้นนะคะอย่างครูหนิงนะคะเมื่อวันก่อนโหน้ำไม่ไหลนี่ 2-3 วันแล้วนะคะก็ไหลเป็นบางช่วงอะช่วงเย็นๆบางทีก็ไหลจอกๆนะคะแบบมันมาไม่ถึงบ้านครูหนิงนะก็ขอให้ทุกอย่างผ่านสบายแล้วกันนะคะขอให้ช่างซ่อมนะคะประปาในหมู่บ้านนะคะเรียบร้อยนะคะก็ <coughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรนะคะก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ ตารางชีวิตนาฬิกาชีวิตของเราที่เราต้องดำเนินต่อไปตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังต้องทำต่อไปนะคะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายใช่ไหมคะก็ยังต้องออกทุกวันนะคะ ที่ คุณหนิงก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะมันไม่หายสักที จากมันก็เกิดจากอาการบาดเจ็บที่วันนั้นคุณหนิงซักผ้าแล้วน้ำไม่ไหลแล้วต้องตักน้ำนะคะมันก็ปวดสะบักนะคะเนี่ยยังขัดอยู่เลยนะคะ มันก็ทำอะไรไม่สะดวกนะคะ ยืดแขนเนี่ยแบบโหยแทบน้ำตาเล็ดนะคะหงุดหงิดค่ะไม่สบายกายนะคะ <coughs> แต่ไม่ให้มันเข้าถึงใจนะคะแล้วก็มันไม่ได้มีปากเนาะแต่เรารู้สึกนะคะปรุงไปเองว่าโอ้โหแย่ไม่ไหวนะคะก็ไม่ปรุงต่อนะคะดูแลให้มันแข็งแรงก็ต้องทำไปนะคะออกกำลังกายก็ต้องทำนะคะแต่ว่าเบานิดนึงนะคะแต่ครูหนิงจับเวลาอัดวิดีโอเมื่อวานเนาะก็คือออก2ช่วงนะช่วงเช้าก็ไม่ได้จับเวลาหรอกค่ะไม่ได้อัดวิดีโอแต่ช่วงเย็นจะส่งการบ้านคุณครูนะคะที่สอนโยคะนะคะครูหนิงก็อัดวิดีโออัดคลิปแล้วก็เอาโพสต์ในนะคะเพจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจนะคะเป็นไอเดียในการออกกำลังกายเป็นไอเดียในการรักตัวเองให้กับพี่ๆน้องๆที่ผ่านเข้ามาในเพจนะคะหรือว่าตั้งใจเข้ามานะคะให้ได้เป็นไอเดียนะคะแล้วก็ให้ได้ ให้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะให้เป็นตัวอย่างนะคะอีกกิจกรรมหนึ่งเผื่อเอาไปใช้ได้นะคะวันใดวันหนึ่งนะคะที่คุณอยากจะรักตัวเองอยากออกกำลังกายอยากรักสุขภาพขึ้นมาจะได้ไปใช้นะคะได้ไปทำนะคะก็ทำเมื่อวานนี้ค่ะ18กว่านาทีนะคะ18กว่านาที18นาทีกว่า18กว่านาที18นาทีกว่านะคะก็นะคะเหงื่อออกนะคะทีเดียวนะคะแต่ว่าเหงื่อก็ไม่ค่อยออกเยอะนะคะ เพราะว่า ทั้งชีวิตของครูหนิงไม่เคยออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆแบบนี้นะคะกว่าที่ระบบนะคะภายในระบบสมดุลในร่างกายมันจะเปิดนะคะ มากนั้นนะคะมันก็ต้องใช้เวลานะคะก็ผ่านมาแล้ว96วันอันนี้วันที่97นะคะก็เมื่อวานนี้ได้เลิกนะงามยามดีนะคะ นะคะขอบคุณเสื่อโยคะนะผืนเล็กไปนะคะน้องกรีนไปนะคะเขาก็ผูก นะคะใช้แบบเสื่อคุ้มมากนะผูกกล่อนนะคะ ต้องพักแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บไปนะคะก็ต้องพักแล้วก็ได้พี่ใหญ่มาพี่บลูมานะคะสีน้ำเงินนะคะก็หนาขึ้นมาหน่อยนะเป็นรุ่นพี่นะคะหนาขึ้นมารุ่นเล็กนะคะรุ่นแรกนะคะ5มิลแต่รุ่นที่ครูหนิงสั่งซื้อมาใหม่นี่10มิลนะคะก็หนาทีเดียวค่ะต้องปรับสมดุลใหม่นะคะเพราะว่ามันนิ่มนะคะเขานิ่มแล้วก็ ยังไม่ค่อยคุ้นชินนะคะก็ต้องปรับนะคะปรับปรุงนะคะปรับปรุงแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับเสื่อโยคะใหม่นะคะนั่นแหละค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเองนะคะอย่าเอาความสุขไปฝากกับใครอย่าต้องมีอันนั้นอันนี้ต้องมีความสุขนะคะเรามีความสุขเราสร้างความสุขนะคะด้วยตัวเองด้วยการออกกำลังกายด้วยการยิ้มนะคะยิ้มสิคะตอนนี้ นะคะยิ้มแล้วถูกหวยนะคะยิ้มแล้วโชคดียิ้มแล้วเงินเข้านะคะยิ่งเลี้ยงอารมณ์ดีมีความสุขทั้งวันโชคก็ยิ่งเข้าทั้งวันนะคะคนที่ทำได้คือคนพิเศษค่ะ ทำได้แบบพิเศษนะคะคิดดีคิดบวกมองโลกในแง่ดีคือคนพิเศษคนที่พิเศษย่อมได้รับอะไรที่พิเศษนะคะแล้วก็การที่คุณรักตัวเองการที่คุณมีความสุขเดี๋ยวโลกใบนี้นะคะจะตอบแทนให้คุณเองนะคะเดี๋ยวจะมีอะไรที่ดีนะคะเข้ามาหาคุณเองครูหนิงเชื่อว่านะคะพลังงานที่ดีนะคะความโชคดีความดีที่เราได้ทำนะคะมันไม่ได้สูญเปล่าหรอกค่ะเดี๋ยวนะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะกับตัวเราในวันนี้ในไม่ช้านี้นะคะตัวเราในวันนี้ในไม่ช้านี้ครูหนิงขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆที่ประสบความสำเร็จนะคะโชคดีเงินเข้าทุกอย่างราบรื่นทุกอย่างคลี่คลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงความรักนะคะสมหวังนะคะเจอนะคะแต่สิ่งที่ดีเจอคนรักจริงเจอคนจริงใจนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะให้อภัยอันนี้ก็สำคัญนะคะคนที่ทำได้คือคนพี่พิเศษเช่นเดียวกันนะคะมันยากเนาะกับสำหรับการให้อภัยตัวเองนะคะที่เคยผิดพลาดล้มเหลวนะคะทำอะไรผิดลองทบทวนตัวเองดูสิคะถ้ารู้สึกว่า ไม่น่าเลยนะคะทำอันนี้นะคิดถึงที่ไรมีความทุกข์อยากหมดทุกข์นะคะก็ต้องให้อภัยตัวเองนะคะปลดเปลื้องนะคะพันธนาการที่มันนะคะรั้งนะคะความสุขรั้งความเจริญของคุณไว้นะคะให้มันหายไปนะคะด้วยการให้อภัยวันนี้ให้อภัยตัวเองลองดูนะคะให้อภัยทุกครั้งที่ทำผิดไม่เป็นไรเอาใหม่แต่ไม่ใช่ว่า จะผิดซ้ำเรื่องเดิมๆนะคะ ผิดซ้ำเรื่องเดิมๆนะคะแล้วก็นานๆนะคะไม่เอานะคะมันเสียเวลาชีวิตค่ะมันเสียเวลาความสุขมันเสียเวลาสะสมบุญมันเสียเวลา นะคะความเจริญรุ่งเรืองของเรานะคะแล้วก็ พอเราให้อภัยตัวเองได้เราก็จะสามารถให้อภัยคนอื่นคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมที่เคยทำไม่ดีกับเราเราต้องรีบเคลียร์นะคะใช้ชีวิตไม่ติดค้างนะคะเราจะได้ไม่วนนะคะมาเกิดแก่เจ็บตายนะคะอีกนะคะเราเกิดมาเพื่อเคลียร์เกิดมาเพื่อสะสมบุญนะคะอยู่นานๆอยู่เพื่ออะไรบางคนแบบท้อแท้สิ้นหวังนะคะอย่าเพิ่งอยากตายนะคะเราต้องอยู่ให้นานค่ะอยู่เพื่อสะสมบุญอยู่เพื่อนะคะมีความสุขอยู่เพื่อทำอะไรที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะชีวิตเรามันมีค่าชีวิตเราเวลามันมีค่านะคะเราควรทำชีวิตให้มีค่ามีสาระมีประโยชน์นะคะเราเกิดชาติหน้าจะได้มีอะไรที่เพียบพร้อมนะคะสมบูรณ์แบบนะคะเราต้องออกแบบดีไซน์ตั้งแต่ชาตินี้เราต้องสะสมบุญสะสมพลังงานที่ดีตั้งแต่ชาตินี้แน่นอนค่ะเราเปลี่ยนที่ชาตินี้เราทำที่ชาตินี้มันก็ได้ดีที่ชาตินี้นะคะไม่ต้องรอถึงชาติหน้าแต่ทำดีชาตินี้ได้ดีถึงชาติหน้าแน่นอนนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะ เชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จนะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จคนที่ทำได้มาถึง2ข้อแรกนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องมีความสุขต้องรักตัวเองต้องให้อภัยนะคะต้องสร้างทานบารมีแห่งการให้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทานธรรมทานอภัยทานต้องมีทุกวันนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จยังไงก็สำเร็จนะคะคนที่เชื่อมั่นศรัทธานะคะจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะจะไม่หยุดทำนะคะ จะเวลาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะนะคะเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะจะหยุดแค่นี้นะคะหรือจะเดินหน้าต่อไปที่จะสู้ต่อไปให้นึกถึงวันที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะที่จะเป็นคนพิเศษรับโชคดีแบบพิเศษนะ ทำไมคุณถึงตัดสินใจทำนะคะคุณไม่อยากมีชีวิตแบบเดิมๆใช่ไหมนะคะคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณอยากแข็งแรงมากขึ้นคุณอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับหลานนะคะคุณอยากจะทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะเป็นต้นตระกูลนะคะที่ดีงามเป็นต้นตระกูลแห่งความร่ำรวยเป็นต้นตระกูลแห่งความเป็นเศรษฐีใช่ไหมนะคะถ้าใช่ก็จงเดินหน้าลุยต่อไปทำต่อไปนะคะอย่าให้ใครมาดับฝันอย่าให้ใครเป็น รถดับเพลิงนะคะไม่ว่าใครคนนั้นนะคะจะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะของคุณนะคะหรือเป็นสามีที่รักภรรยาที่รักลูกที่รักอย่าให้เขานะคะมาดับฝันนะคะของคุณนะคะคุณจงปกป้องความฝันคุณต้องรักษาจิตใจของคุณให้มันมีพลังให้มันเข้มแข็งนะคะรักษาใจยังไงนะคะก็ต้องทำสมาธินะคะมีเวลาทำสมาธิทุกวันนะคะทำเข้าไปค่ะไม่อยากทำก็ทำนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่สงบไม่นิ่งมันก็แล้วแต่นะคะก็ต้องทำต่อไปทำเพื่อปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเอาการกระทำที่ดีนะคะเอาการปฏิบัติที่ดีถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธของเรานะคะหรือว่าคุณจะปฏิบัติบูชานะคะพระศาสดาของศาสนาของคุณนะคะดีทั้งหมดนะคะการที่เราทำในสิ่งที่ดีได้ดีแน่นอนนะคะแล้วก็จงเชื่อมั่นศรัทธาในความดีมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่เกิดผลมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันยังดีไม่พอหรือเปล่านะคะเราต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะเราต้องเพิ่มขึ้นใน มงคลชีวิตที่เราไม่เคยทำหรือเปล่านะคะเราต้องทำต่อไปค่ะเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อต้นไม้มันเจริญเติบโตเต็มที่มันก็ออกดอกออกผลใช่ไหมคะเมื่อถึงเวลาของเรานะคะ ได้ดีแน่นอนประสบความสำเร็จแน่นอนครูหนิงนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะครูหนิงเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะคุณทำได้แน่นอนเพราะว่าคุณคือคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะว่าแต่คุณเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองหรือเปล่าเชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จของคุณหรือเปล่านะคะถ้าคุณเชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองเชื่อมั่นศรัทธาในความสามารถเชื่อมั่นศรัทธาในความดีตัวเองยังไงก็สำเร็จค่ะยังไงก็ถึงนะคะยังไงก็ถึงเส้นชัยแน่นอนไม่ว่าไม่จำเป็นที่ต้องถึงที่1ที่2ที่3แล้วค่ะถึงที่เท่าไหร่ก็ดีทั้งหมดเลยเราจะประสบความสำเร็จนะคะอายุเท่าไหร่นะคะมันก็ดีทั้งหมดเลยนะคะทำได้กี่วันมันก็ดีเท่านั้นวันนะคะ อย่าหมดศรัทธาในความดีอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ครูหนิงเข้าใจนะคะทุกคนมีความทุกข์นะคะเท่าๆกันนะคะเหมือนกันทั้งหมดเลยในช่วงระยะเวลานี้แต่มันจะเป็นอีกเรื่องนึงที่กลายเป็นเรื่องเล่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ผ่านไปนะคะเป็นอีกเรื่องนึงที่มาทดสอบชีวิตของเราที่มันจะเติบโตขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอนนะคะบททดสอบมันไม่ธรรมดานะคะมันคู่ควรกับความพิเศษนะคะที่จะได้รับมันคู่ควรกับเงิน12ล้าน20ล้านนะคะหรือ1ล้านของคุณในวันนี้นะคะ มีความสุขให้มากนะคะ ปกป้องความฝันของตัวเองให้เข้าไว้นะคะทำความดีต่อไปนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงก็มาแบ่งปันในฉบับรวดเร็วนะเพราะว่าครูหนิงมีภารกิจนะคะที่ต้องไปทำนะคะอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะแต่นะคะอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักนะคะที่ต้องมาส่งความรักมาส่งกำลังใจมาบอกพี่ๆน้องๆว่าโชคดีนะควรเตรียมตัวให้พร้อมนะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะมีรอยยิ้มนะคะออกกำลังกายดูแลตัวเองให้มีนะคะ มีความสดชื่นมีความเบิกบานใจแล้วโชคดีจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ <coughs> โอเคค่ะวันนี้ใครชอบหัวข้อในวันนี้อยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงกาแฟอยากสนับสนุนสื่อให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยใต้ลิงก์นี้เลยนะคะใต้คอนเทนต์นี้นะคะใต้ YouTube นี้นะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งมาให้ครูหนิงขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe กดสติ๊กเกอร์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งมาให้ครูหนิงครูหนิงขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความรักความโชคดีนะที่คุณจะส่งมาให้ครูหนิงนะคะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะกับ3เคล็ดลับเป็นคนพิเศษรับโชคดีพิเศษนะคะข้อที่1ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องมีความสุขต้องรักตัวเองทุกวันนะคะข้อที่2ให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นนะคะข้อที่3เชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จนะคะยังไงก็สำเร็จนะคะรักษาความดีในตัวเองทำความดีต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปมีความสุขต่อไปค่ะ วันนี้ครูหนิงลาไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะไปมีความสุขนะคะไปรับโชคนะคะไป ทำนะคะสิ่งที่ดีที่เราอยากให้ทำให้มันเกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอพี่น้องสมหวังทุกประการนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอคนรักจริงเจอคนจริงใจเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะให้ได้ทำในสิ่งที่ดีนะคะให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่ดีนะคะให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ให้คุณได้เจอโอกาสที่ดีให้คุณได้เจอรักใหม่ให้เจอรักที่สมหวังให้เจอทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีนะคะเข้ามาในชีวิตวันนี้ครูหนิงวราภรณ์ บัวภาลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนะคะโชคดีเงินเข้านะคะโชคดีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะโชคดีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ